ทุกการทำงานย่อมมีอุปสรรคเสมอ <laughs> แปลงนั้นเรียบร้อยแล้ว แล่นไปจนแล้วเนาะ จนสิจบงานแล่นออกมาล่ะ สังเกตเห็นโซ่ตก จักตกยามใดหามนี่ โอ้ ได้แล่นซ้ำให้เขาเจ้าซะบัดนี้ จากที่สิได้งามๆก็กลายเป็นข้าวหนาซะบัดนี้ จังคัก <laughs> เออ ไว้ใจบ่ได้ตัวนี้ เบิ่ง โซ่ฝั่งนี้ตกว่าหั่น จนสิแล้วแล้วเนาะ จนสิไปแปลงใหม่ล่ะเฮ้ ว้าย มันบ่แม่นแล้วเนี่ยนี่ ข้าวบ่พอกำลังแล่นไปเอาเดี๋ยวนี้ บ่ คัน คันบ่ได้แล่นซ้ำแปลงนั้น เออ แปลงนี้มันสิแล้วอยู่นี่ โอ้ย มันบ่แม่นแล้วบัดนี้ บ่ได้ บ่ได้ โมดิฟายใหม่ซะแล้วแบบนี้ อุ้ย เฮ็ดมาขี้กากคักแท้วะ